ครับก็สวัสดีช่วง สายๆนะครับของวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ซุ้มมีดรวยทันใจของเราก็มีมีดมานำเสนอจำนวนสามเล่มนะครับ เสนอขายในราคาเล่มละหกร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับ ถือว่าถูกสุดๆนะครับสามเล่มเท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับหกร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับ อ่านี่นะครับ เป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบขึ้นรูปนะครับชุบแข็งด้วยน้ำมันอบคืนไฟสองรอบนะครับ ด้ามและฝักทำจากไม้ประดู่นะครับเข้าด้ามด้วยอีพ็อกซี่นะครับปักหมุดด้วยทองเหลือง รัดหวายปอกเก้าสวยงามนะครับนี่นะครับปักหมุดด้วยทองเหลืองทุกเล่มนะครับ อ่า อ่านี่นะครับ โดยรายละเอียดของมีดนะครับเล่มที่หนึ่งนะครับเล่มหมายเลขหนึ่งนะครับ ใบมีดยาวสิบเอ็ดนิ้วนะครับท้องกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะครับด้ามยาว หกจุดสอง นิ้วนะครับสันกกหนาเจ็ดมิลไล่ระดับนะครับ อ่าเสนอขายในราคาเล่มละหกร้อยห้าสิบบาททุกเล่มนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับผม เล่มต่อมานะครับเล่มที่สองนะครับ อ่าใบมีดยาว สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ด้ามยาว หกจุดสอง นิ้วท้องกว้าง สองจุดสอง นิ้วสันกกหนาเจ็ดมิลไล่ระดับนะครับนะครับเล่มที่สองนะครับ แล้วก็มาเล่มที่สามนะครับใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดสาม นิ้วนะครับท้องกว้าง สองจุดสาม นิ้ว ด้ามยาว หกจุดหนึ่ง นิ้วสันกกหนาเจ็ดมิลไล่ระดับนะครับ อ่าเล่มที่หนึ่งนะครับอีกทีนะครับ ใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดหก นิ้วนะครับ เล่มที่หนึ่งใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดหก นิ้วท้องกว้าง สองจุดสาม นิ้วด้ามยาว ห้าจุดเจ็ด นิ้ว สันกกหนาเจ็ดมิลไล่ระดับนะครับเล่มที่หนึ่งนะครับ เล่มที่สองนะครับใบมีดยาว สิบเอ็ด นิ้วท้องกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะครับ ด้ามยาว หกจุดสอง นิ้วนะครับสันกกหนาเจ็ดมิลไล่ระดับนะครับแล้วก็มาเล่มที่สามนะครับใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดสาม นิ้วนะครับ ด้ามยาว หกจุดหนึ่ง นิ้วท้องกว้าง สองจุดสาม นิ้วสันกกหนาเจ็ดมิล ไล่ระดับนะครับด้ามยาว หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับผม นะครับเสนอขายในราคาถูกสุดๆนะครับเพียงเล่มละ หกร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับสินค้าหมดแล้วหมดเลยนะครับผม อ่านี่นะครับสวยงามมากนะครับนะครับผม ราคาเล่มละหกร้อย ห้าสิบ บาทพร้อมส่งถือว่าถูกสุดๆนะครับถูกสุดๆนะครับปกติเราขายที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับผมด้ามและฝักทำจากไม้ประดู่นะครับ เข้าด้ามด้วยอีพ็อกซี่สวยงามนะครับงาน เกรด A พรีเมียมนะครับอบคืนไฟสองรอบนะครับใช้งานได้สารพัดประโยชน์นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามนะครับและลูกค้าที่ซื้อไปนะครับว่ามีดสวยงามมากใช้ดีมากนะครับ คุ้มค่าเกินราคาบางคนไม่กล้าใช้นะครับเพราะว่าสวยงามมากนะครับ เอาเก็บสะสมไว้ว่างั้นนะครับ อ่านะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามครับ ฝากติดตามผลงานทางช่อง YouTube ซุ้มมีดรวยทันใจด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครอยากไปดูแบบมีดต่างๆ ก็ไปดูใน Facebook โรงตีมีดรวยทันใจนะครับ Facebook โรงตีมีดรวยทันใจนะครับ ส่วนใครที่อยากเห็นหน้าตาน้าป้อนะครับ หรือตัวตนของน้าป้อก็ไปดูได้ใน Facebook น้าป้อชัยภูมินะครับ น้าป้อชัยภูมินะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับผม